แม่โกกิกะเช็คเบิ่งเนาะจ้าตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็เช็ค เช็คทุกอย่างคุณหมอบอกว่า หายไป โอ้ย หัวฟาด บักแตงเด้อจ้านี่ บักแตงบักบวบ แดดแรงอีหลีจ้ามื้อนี้เบิ่งจนสิตายอีหลี นั่งดีๆลูก เนี่ย ฉีดวัคซีนมามึนกว่าเก่า นั่งดีๆสิ สวัสดีจ้า วันนี้โกกิตื่นแต่เช้าจ้า แม่ปลุกไปอาบน้ำ พาแม่ไปหาหมอ แต่งตัวสิเปิดการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ขาโกกิโดนยุงกัดนะจ้าฟังนี่ เป็นรอยเลย อ๋อ นั่งดูดีๆ นั่งเบิ่งคือคัก <laughs> อยู่ดีๆก็บ่เป็นบาดเดะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นนำการ์ตูน ตายแบบนี้ <laughs> เพิ่นมักการ์ตูนโดนัทอันนี้ไหมจ๊ะ มักแฮงบ่ลูก โอ้ย บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อยู่บ่เป็นเลย ไปลี้เบิ่งไป ไปแอบดูหน่อย <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เอาเอา <laughs> มาอยู่บ่เซา อืมเฮ็ดคือคัก นอนกินนมจ้ะ อ่ะนอนกินดีๆลูก ตอนนี้ก็รอตรวจอยู่จ้ะ มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ตอนนี้แม่โกกิก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ คิวแรก รอพ่อโกกิไปจ่ายเงินอยู่ แม่โกกิก็ เช็กเบิ่งเนาะจ้ะ ตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็เช็ก เช็กทุกอย่าง คุณหมอบอกว่า แม่โกกิได้ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั้น พ่อโกกิดีใจว่าซั้นจ้ะ ก็แข็งแรงทุกอย่างเนาะจ้ะ เด็กแข็งแรงทุกอย่าง เดี๋ยวโกกิก็คงจะหลับแล้วจ้ะ ตอนนี้แม่โกกิก็ พาโกกิมาฉีดวัคซีนนะจ้ะ ก็พอดีครบกำหนดพอดี ก็เลยโทรจองคิวจ้ะ พามาฉีดวัคซีนรอบนี้ ประมาณสี่เข็มจ้ะ คิดว่า ตาลิโตนค่ะ แฮ่งใหญ่แฮ่งสิเจ็บเด้อบัดนี้
はい、はい。お、お、これ。お、これ。
หายเลย บ่อยู่บ่เซาบักหลาบ่เจ็บขาบ่ลูก หนูไม่เจ็บเหรอ เดินอย่างเดียวเลย มานอนพักเร็ว โอ้ย โอ้ย หัวฟาด โอ้ย ฟาดอีกแล้ว หนูไม่เจ็บเหรอ พี่ก็จะมาเก็บเอาผักก่อนจ้ะ โอ้บ่ได้มาเบิ่งผักโดน มื้อนี้แดดแฮง อันนี้ก็สิตาย บักแตงเด้อจ้านี่ บักแตงบักบวบ แดดแฮงอีหลีจ้ามื้อนี้เบิ่งจนสิตายอีหลี อากาศมันร้อน แต่ว่าผักอีตู่ก่อนจ้าว่ามันยังบ่ <laughs> มีแต่หญ้ารกว่าซั้น ผักอีตู่ก็เหลืออยู่จ้าพอได้เด็ดอยู่ พอได้เด็ดใส่แกงหน่อไม้ บ่ค่อยงามปานใด บงลง เดี๋ยวจั่งสิปลูกใหม่เบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวมีเวลาไปซื้อดินอีกก่อน เด็ดไปเบิดโลด จักหน่อยบงลงนี่ก็สิตายเบิด บ่ได้กินอีก ไปใส่แกงหน่อไม้กันจ้ะ เสร็จแล้วจ้าแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แม่โกกิ แกงรวม ใส่เทิงเห็ด เห็ดเผาะ โกกิก็เพิ่งตื่นเนาะจ้า ตื่นมาอาการก็งอแงจักหน่อย เบิ่งท่าเพิ่นนั่ง นั่งแบบบ่ย้านเจ็บแผลเลย อืม แล้วแม่โกกิป้อนข้าวโกกิก่อนจ้า หลาบ่เจ็บแผลบ่ลูก บ่เจ็บรอยฉีดวัคซีนเลยเหรอ มาฮอดบ้านไปอ้อมทีบจ้ะ แม่คุมนอนก็บ่นอน มานอนตอนช่วงค่ำๆนี่ อ่ะ อ่ะ อ้ำ อ้ำก่อน ตกนะหมู เว้าบ่ฟังความ เที่ยวขึ้นไปนั่งแต่ข้างบน ลงมา นั่งดีๆลูก เนี่ย ฉีดวัคซีนมามึนกว่าเก่า นั่งดีๆสิ บ่แม่นลิงเด้อเนี่ย คนนะเนี่ย ลูกคนไม่ใช่ลูกลิง นั่งลงดีๆ